โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ใน EP ที่3นะครับในการเดินทางของกาโร่ขึ้น5ดาวนะครับคนโอเคมาทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้อะไร วันนี้เราได้รองเท้าว่ะทุกคน มาดูว่าของมันจะดีหรือเปล่านะ stat มันอะ มาดูกัน เฮ้ยโจมตีโอ้โหป้องกันนี่อะไรวะ เดี๋ยวเราดูของก่อนแล้วกันเอาของให้ใครดีวะ ก็ไม่น่าได้ใช้หรอก มาเช็คชื่อกัน ทำภารกิจทำอะไรเดี๋ยวทุกคน นี่ทุกคนครับก็อย่าลืมนะไปเอา อันนี้ด้วยนะทุกคนนี่ skin ใหม่เอ้ยไม่ใช่ดิร่างใหม่ทุกคน มันแจกฟรีอยู่กี่วันวะ3วันปะ น่าจะ3วันทุกคน3วันก็กิจกรรมที่เราปลดล็อกรูปภาพนะทุกคนเห็นปะ นี่อันนี้ปลดล็อกรูปภาพ3รอบปะ ใช่เอ้ย5รอบทุกคนเราจะได้มันมานะ เท่อยู่จัดดูดิแม่งหันหลังได้ด้วย <laughs> แม่งหันหลังเฉยเลยน่าจะเป็นตัวแรกนะที่หันหลังได้ มาทุกคนมันเรามาสู้กับ หน้าบุกดีกว่ามันชอบหมุนด้วยไม่รู้เป็นไรทุกคน ปะ กดเลยเพื่อน เมื่อกี้มีกาโร่อยู่อาร์ทีเมื่อกี้เห็นอยู่ เนี่ยกี่โมงวะตอนนี้ 9:43 นะทุกคนเช้าเช้าเลย สภาพแบบเอ้ยทำไมมันเลือดเหลือแค่นั้นนะ อะไรวะน่าจะโดนสะท้อนหรือเปล่า เหยียดเคมันก็แรงเกินน้อง โอ้โคตรแรงเลยอะ มาลาดนี้ผมเอาแค่ขึ้น5ดาวพอนะ เดี๋ยวปล่อยเซิงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเนี่ยประสานได้ ประสานอินได้อะไรตุ้มโอ้โห ไอ้เหี้ยป้องกัน โอ้ โหเชี่ยอะไรวะ โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย โอ้ยเถอะครับ เกมสุนัขจริงๆ เดี๋ยวดูก่อน เรามีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ผมก็ลืมไปหมดละเล่นหลายรหัสเกินคน ไม่มีของเลยเหรอ login ก่อน ลืม login เลย เนี่ยครับ login ก่อนเนี่ยแล้วก็เราก็ได้แล้วทุกคน อีก 3-4 วัน มากดก่อนเลยแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดด้วยนะครับระวังโดนเตะออกนะครับ โอเค สำรวจแม่ง3รอบ พยายามเล่นของเราไปก่อนนะทุกคนของคนอื่นอย่าไปสนใจนะ เอาของเราให้ได้ก่อน3รอบนะทุกคน อันนี้ได้ชิวอยู่ละ ชิว เราแบบสุดเกินนะ ไป อันนี้โกเกสึก็ไม่น่ามีอะไรหรอกก็ ผ่านชิวๆนี่ของคนอื่นปะ ไม่ใช่ของคนอื่น เดี๋ยวเล่นก่อนแล้วกันเพราะว่าเราเรื่องเรือรอบเล่นอยู่ แบบเล่นช่วยทีมไหมครับทุกคน เราจะได้ตีบอลแรงๆนะเว้ย โอเค ไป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  ชิวชิวชิวทุกคน มันมีอะไรอีกปะไม่น่ามีด้วย ก็เหลือภารกิจจิบจอยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา ทำทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเรื่องนี้กัน ไซตามะตัวน้อย วิ่งวิดพื้น squat sit up อันนี้อันไหน6 ชั่วโมงเมื่อกี้อันนี้เอา6 ชั่วโมง โอเคก็เอาอันหนึ่งไป มาปลดล็อกนี่ดีกว่า ผมมีอยู่700ว่ะทุกคนปลดล็อกอันไหนดีวะอันไหนนี่ไงค้างไว้ ปึ๊บ ได้อันใหม่ทุกคน ตอนนี้ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงอยู่นะ ดูมันเยอะมากเลยทุกคนดูดิ อุ้ย โอ้โห3 รอบ หมดแต่เหี้ยเกลือ <laughs> ไอสัตว์ ไม่รอให้ตามะเล่นฟรีกัน Let's go ไซตามะ เร็ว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  ปลาดุกดุกดีเฮ้ยมันเท่จังวะมันเอาจากไหนอ่ะทำไมมันเท่เหลือเกิน เอาตังค์ก่อนเนาะตังค์เอาขวดน้ำเอาอะไรไปก่อนทุกคน โอเคครับ ไปนี่ต่อ โคตรสบายอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา รับของกันเลย โอเค เมื่อเราใกล้อัพละ โอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราเล่นนี่ก่อนขอเราเล่นไปแล้วดีกว่า ผมจะทำการโล่ให้ได้3 ดาว <coughs> ทำไปพร้อมๆกันเนี่ย จะใช้ของเยอะมากเลยทุกคน เยอะจัดจัด มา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  Let's go ไหวละมี UR 1ตัวด้วย โคตรจะชิวอะ เศษม่วงมาทุกคนก็ใช้ได้อยู่นะ มาเดี๋ยวเรามา ซื้อกัน อันนี้ก็ซื้อ2 ครั้งไปนะครับ โอเครับร้อยหมดเลย เดี๋ยวเราพยายามแบบเล่นอันนี้เป็นเรื่อยนะใช้มันหมดไปนะทุกคน อันนี้ขาดกว่า40 กว่าอันปะ ถึงว่าถึงสวย เดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน อย่าอะไรเหลือเลยแล้วก็ใช้หมดนะ จะได้แบบได้เศษไอ้พวกนี้มาด้วยนะทุกคน ร้านค้าเปิด ปุ๊บโอเค อันนี้ก็ต้องไปเล่นด่านอีกอะไว้ นอกรอบแล้วกัน อันไหนใกล้ครบแล้วก็เล่นไปก่อนนะ โอเคได้มาเยอะอยู่ เดี๋ยวไปดูร้านค้าดิร้านค้ามีอะไรให้เรา โอ้โหแม่ง แต่มันไม่ใช่เพชรว่ะ เอ้ยนี่ไงเพชรโดน สวย ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ ช้อปปิ้งอะช้อปปิ้งเพลินจัดอะ รวมเพชรหมดด้วยนะคนดูดิเพชรแม่งเกือบหมดไอ้เหี้ย โอเคเล่นได้ไม่เยอะพลังงานหมดแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูนี่ดีกว่า รับของอะไรก่อนของฟรีนะของฟรี อุ้ยเราได้ใกล้หินแล้วทุกคน เอ้ยไม่ใช่ดิเราได้ใกล้หินละ อันนี้อะไรอ๋อเนี่ยน่าจะได้ละทุกคน โอเคครับ ถ้าของมาเยอะ อันนี้เหมือนแบบมันให้เราเล่นฟรีอะแล้วก็กดต่ำสุดนะทุกคน ดูชนะหมดแล้ว ตบพวกบอทหรือเปล่าวะ ก็ไปสู้ปีศาจต่อ ก็เล่นรอบอีกหนึ่งรอบนะ50เพชร แล้วมันจะมีให้เราได้รับ50เพชรก็เหมือนเราเล่นฟรีทุกคน เนี่ยเห็นไหมอันนี้ ก็สู้ไปไหนก็ได้ นะครับ แล้วก็ปีศาจ เคลียร์ได้ละทุกคน ก็ได้เศษ คิดว่า เอายังไม่ทันเลยขาดอันหนึ่ง เราต้องสอบดาว3แล้วอีก2วัน ได้นะครับ โอเค เรา active เท่าไหร่อ่ะ30อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปให้ของเพื่อนเดี๋ยว จะให้ไปเลย เราไม่ทันได้ใช้หรอก อันนี้ขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อนแล้วขาดอีก2รูป โอเคเดี๋ยวเราขอคนใจดีนะครับ เพื่อเขาเกลือแล้วแบบมีให้เรา เดี๋ยวรับไปรับกันโอ้โหเยอะจัด ลืมสู้กับนั่นเลยด้วยกาโร่เดี๋ยวเราขุดหินกันแล้วกัน โอเคเมื่อคืนนี้ผมได้เจอฟินิกแมนไปทุกคนก็เหลือแต่หัวเนี่ยมันไม่พอ โอเคครับ โอ้โหไม่ออกเลยเฮีย อะไรวะ เฮ้ย ออกแล้ว ฟิกเกอร์ตัวจิ๋ว ไปต่อไปต่อไปต่อ ปึ๊บ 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 เฮ้ยไม่ออกเลยอะ แสดงว่าไม่มีเกโลเกโลอะ อุ้ยมาแล้ว โอเค สู้กาโร่ดีกว่า กาโร่ผมสู้ไม่ไปไหนดีวะทุกคน ไม่ไปไหนจริงๆอะ ดูดิมันลดนิดเดียวกันทุกคน เลย14วันอะไม่น่าทันหรอก ไม่น่าสู้ตัวนี้ทันนะทุกคนแต่สู้ตัวนี้น่าจะทันอยู่อะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกดรูปต่อนะรูปโซนิกกับกาโร่เมื่อกี้เราผ่านด่านมาก็น่าจะได้เยอะอยู่ โอเค รับของก่อน เนี่ยต้องประสานได้เราเล่น100 กว่ารอบเมื่อกี้ เหมือนว่าเราจะได้หรือยัง โอเคไม่ได้ปะเรามี1,400ทุกคนมา นี่ให้เรามากดซื้อเลย หุ่นปลุกตื่นเออาร์บวก อันนี้ก็ปลดล็อก โอเค ไหนดูดิมีตัวอะไรมั่ง เอ้ย มีดาร์กชายครับทุกคน อันนี้กาโร่เรามีแล้ว ดาร์กชายน่าจะโหดสุดนะเราเก็บไว้กัน เก็บไว้ในอนาคต ไหนวะโซนิกโซนิกโซนิก โซนิกกูอยู่ไหน เปิดนี้ไปก่อนบิงโก ปึ๊บ ไหนวะโซนิกกู แข่งต่อภาพ เนี่ย น่าจะได้รอบสุดท้ายละ โอ้โหขาด3อันเลย เชี่ยเยอะจัด โอเครับก่อนก่อน ไม่มีอะไรเราทำแล้วปะ อ๋อมีนี่ อันนี้ยังไม่มาหรอ จะมาแล้วเอ้ยมันหมดแล้วนี่หว่า มาตีตะขาบ ตะขาบมาตอนไหนวะ ไม่รู้ดิมันไม่รู้ยังไม่มามั้ง ท้าสู้ราชาเดี๋ยว ฟาร์มของฟาร์มอะไรไปก่อนนะ ไปกดไปเลย อ๋อเราได้เศษมาด้วย คืออะไรว่าจำนวนบอทไม่พอโอเคไว้นอกรอบแล้วนวล